สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่รายการสายล่อฟ้า channel วันนี้มีเมนูฮิตตามฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ เมนูก็คือ นี่ หนู วันนี้เราจะมาทำหนูแดดเดียวนะครับ หนูแดดเดียว ปิ้งกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำบักถั่วมันคือสุดยอด เรามาเริ่มปรุงกันก่อนแล้วครับ อันดับแรกนะครับ เกลือครับ ใส่เกลือลงไป เกลือ อย่าใส่เยอะนะครับ มันจะเค็ม อันดับต่อมานะครับ ขาดไม่ได้เลย ผงนัว ผงนัวครับ หนูจะอร่อยก็ต้องหนูตอนฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ สุดยอดความมัน อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยกับกระเทียมนะครับ นี่เราก็หมักนะครับ หมักให้เข้ากับตัวหนูนะครับ นี่ครับนะครับ หมักไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากับตัวหนูนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีแล้วเราก็เอาไปตากแดด สักหนึ่งแดดประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วเราค่อยมาปิ้งนะครับ เราก็จะตากแดดไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง พอให้เป็นว่าหนูแดดเดียว เดี๋ยวเราก็เอาไปย่างนะครับ ไปปิ้งกินนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการปิ้งการย่างให้ชมนะครับ มาครับ มาเข้าสู่ขั้นตอนการย่างหรือปิ้งกันนะครับ ปิ้งให้เหลืองๆ หอมๆ นี่ครับ หนูที่เราตากไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เราก็ปึ๊บ เรียบร้อย ย่างไฟอ่อนๆนะครับ สุดยอดแน่นอน ส่วนหนังด้านบนนะครับ เราจะใช้น้ำมันพืชนะครับ ทาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้หนังมันกรอบ แล้วหนังก็จะกรอบนะครับผม ให้ทั่วนะครับ เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับ เฉพาะเลย แซ่บๆ เรียบร้อย เราจะใช้เวลาย่างประมาณ 1 ชั่วโมง รอชมนะครับ ว่ามันจะเหลืองหอมอร่อยหรือเปล่า สุดยอด ตอนนี้หนังก็เริ่มกรอบแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาย่างไปเรื่อยๆ สุกแล้วเราก็เตรียมส้มตำไว้ เดี๋ยวรอดูตอนสุกเลยนะครับ และแล้วก็สุกแล้วครับ หนูย่างแดดเดียว สุดยอดไหมครับ ไปลองทำดูนะครับผม ยังไงก็ลืม ฝากติดตามช่อง YouTube สายล่อฟ้า Channel แล้วก็สายล่อฟ้าแฟนเพจ แล้วก็เพจบารมีศรีโทนคราชด้วยนะครับ ติดตามในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรให้กินอีก ไปกินกับส้มตำครับ ขอบคุณมากครับ ย่าสุดยอด